ทักทายค่ะ อยู่ที่บ้านทำกลองที่อ่างทองนะคะ คลิปนี้เตรียมตัดหนังส่งคุณลูกค้าค่ะ พอดีคุณลูกค้าที่จังหวัดปทุมนะคะ ก็จะนำไปขึ้น กองทอมนะคะ หน้ากลองจะกว้างอยู่ที่ สิบ นิ้วกับ สิบเอ็ด นิ้ว ทางร้านจะตัดเผื่อไปให้นะคะ ก็จะเป็น สิบห้า นิ้วค่ะ ก็คุณลูกค้า สามารถที่จะนำหนังนะคะ ไปแช่น้ำ พอนิ่มตัวก็ขึงหน้ากลองได้ทันทีนะคะ คือถอดจากกองทอมมาออกมาแบบไหนก็ให้ใส่กลับไปเหมือนเดิม กรณีที่หนังขาดค่ะ สนใจหนังนะคะ หนังกลองทุกชนิด ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ค่ะ จะเป็นหนังกลองนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นกลองเยอะแยะเลยค่ะ